สวัสดีค่ะ สวัสดี แฟนช่องแฟนเพจเซียนน้อยพารวยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซียนน้อยพารวย หรือคนนำโชค Channel เนาะค่ะ ค่ะ เมื่อมาแล้วค่ะ เลขงวดที่แล้วเพิ่นหลุดเนาะค่ะ เลขชีปะขาวคุณแม่จิตสัมผัสเนาะค่ะ ค่ะ งวดวังหันกะเฮ่อห้ากันโพดเนาะ เคยถือกอยู่ดีๆก็หลุดซ้ำมานี่งวดนี้เพิ่นขอแก้ตัวใหม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขปู่ชีปะขาวก็ได้เนาะค่ะวังหันคนกะแล่นนำบ่หน่อยเด้ค่ะ ผู้ใดกะโอ้ย อยากได้ก็เพราะว่ามันฟันเม็ดเดียวเนาะค่ะ มันเป็นสามตัวแตกฟันเม็ดเดียว แต่ว่างวดนี้ไหมค่ะ มีหอดลางมาให้เพิ่นก็ได้ เลขชีปะขาว คุณแม่สัมผัสนะ คุณแม่จิตสัมผัส เลขปู่ชีปะขาวถือกมาแล้วบ่แม่นสี่งวดบ่ค่ะ มาผิดงวดหนึ่งก็คืองวดที่ผ่านมาบางหันเนาะ โอ้ย ผู้ใดก็ถ้าเลขปู่ชีปะขาว ขอถือกนำแหน่เด้อขอปลดหนี้นำแหน่เด้อว่าซั่นพ่อเขามาเห็นบ่ล่ะ แอดก็ยังบอกแล้ว เวลาเฮาอันตามเพิ่นมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ มันมักสิ คือว่าดวงคนมันบ่เท่อกันเนาะหลุดปั๊บโลดว่าแต่เฮาเข้าไปหาเพิ่นบาดนี้มันสิเป็นจั่งใดเฮาก็ลองเบิ่งเนาะค่ะลองตามเพิ่นเบิ่งอีกรอบหนึ่งค่ะ มาแบบสดๆร้อนๆค่ะมื้อเช้านี้เนาะเซียนน้อยแวะไปหาเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกว่ามาแล้วดิว่าซั่นก็ลองให้อันพ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นไปลองเบิ่งอีกรอบหนึ่งมันสิเป็นจั่งใดว่าซั่นคันตามที่เคยเป็นมามันก็เข้าอยู่เด้ค่ะคันคนบ่แห่หลายน่ะคันพอคนแห่มากๆนี่ก็คือว่านั่นล่ะเนาะค่ะเนาะก็เป็นไปได้เบิดซุทางคือว่านั่นล่ะ เป็นไปได้หลุดก็ได้เข้าก็ได้จั่งซี้แหมค่ะเนาะสามตัวค่ะงวดนี้มันสิเป็นจั่งใดเพิ่นบ่ได้ให้มาชุดเดียวเด้อค่ะมื้อนี้งวดนี้นะให้มานำกันสองชุดค่ะสองชุดสามตัวเนาะแล้วก็มีชุดสองตัวอีกสองหางค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กด Subscribe อันล่ะ เนาะอันเพิ่นว่าอันล่ะ กระดิ่งแจ้งเตือนก็ได้ ก็สิบ่ได้พลาดกับคลิปใหม่ๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะ มันมีข่าวสาร ตัวเลขเด็ดๆดีๆเซียนน้อยก็จะเอามาลงให้ พ่อแม่พี่น้อง FC ได้ชมได้ฟังกันเนาะค่ะ คันผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามก็กดไว้ ผู้ใดบ่ทันได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดไว้ คันผู้ใดกดแล้วก็บ่ต้องกดอีกค่ะ กดได้เพียงครั้งเดียวเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ เอาบ่เว้าหลายยายห่างเฮากลับไปเบิ่งตัวเลขของ คุณแม่จิตสัมผัสเลขชีปะขาว3ตัวแตกเป็นงวดที่ สิว่าแม่น5นี่บ่ค่ะ งวดที่5หรืองวดที่6นี่แหละค่ะหลุดไปแล้ว1งวดเด้อค่ะ ถืกเบิดบ้านเมิดเมือง พ่อมาเข้าหูเฮาไปโลดปั๊บโลดว่านี่งวดว่างหันนะ ในเฮือนหนึ่งนี่ถืกไปนำกันเบิดเอาโลดมีจักคนถืกเท่านั้น5คนก็ถืก5คน4งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ หลุดงวดหนึ่ง บัดนี้งวดนี้เพิ่นก็ปล่อยมาอีกแล้วเน้นๆ3ตัว2หางค่ะ ล่างอีก2ชุด ว่าซื่อๆนี่ล่ะว่าล่างก็ได้เฮาก็ไปได้ทั้งบนทั้งล่างคือเก่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่า2ตัวซื่อๆดอกแต่ว่าแอดก็เลยว่าล่างเห็นว่ามันเป็น2ตัวเนาะ ที่แท้มันก็ไปได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะก็อย่าลืมตัด2ตัวนำนะเด้อค่ะ เลขของเพิ่นก็ได้ เอาเฮาไปเบิ่งกัน นี่ค่ะงวดประจำวันที่16 กุมภาพันธ์ 2567เลขชีปะขาวคุณแม่จิตสัมผัสค่ะ ถืกหมดบ้านหมดเมือง ค่ะโอ้จะเป็นล่มอยู่น้ำทงน้ำทาก็ได้ ถูกหมดบ้านหมดเมืองพ่อได้ยินเขาหูเฮา กะลุดปั๊บโลด งวดนี้สิเป็นจังใดก็ลองเอาไปเสี่ยงกันเบิ่งค่ะ ก็มี816 เตรียมสมุดปากกาเด้อค่ะ บางคนเพิ่นนั่นบ่เห็นเนาะ ผู้เฒ่าก็ได้ ก็จดไว้ค่ะ 816 817 แล้วก็สองตัวก็มี 23 24 ค่ะ มีนำกันทั้งเบิดก็คือ ชุดสามตัวมีอยู่สองชุดค่ะ ชุดสองตัวก็สองชุดเหมือนกันเนาะค่ะ อย่างละสองชุดก็แล้วกันล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้ เอา แต่ว่าเลขเพิ่นมักเนาะ ตัวของเพิ่น ของคุณแม่จิตสัมผัสน่ะ เพิ่นมัก 817 หางเดียวค่ะ 817 คือตัวกันเด้อค่ะ ตัวนี้ตัวกัน แต่ว่าเพิ่นหันมักตัวนี้ ตัวของเพิ่นแท้ๆ ก็คือ 816 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ 816 817 นั่นเป็นตัวกันเด้อค่ะ ฟังดีๆ แต่ส่วนตัวเพิ่น เพิ่นก็เลยชอบ 817 เพิ่นก็เลยได้วงให้ แดงจึ่งขึ่งนี่ล่ะค่ะ เนี่ย แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอไว้ เอา คันชอบกะจัด ขัดกะผ่านเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทางช่องนำเสนอแค่เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะพี่น้อง นี่ละ เลขเพิ่นก็ได้ ลองมาพิจารณาเบิ่งกันดีๆ อย่าลืมตัดหน้าตัดหลังด้วยนะคะ เอา คันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดแชร์เข้าไปเยอะๆ ค่ะ กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ เลขพญานาค เลขชีปะขาวก็ได้ งวดที่แล้ว คนดู คนติดตาม 170,000 พุ้นเด้อค่ะ งวดนี้มันสิเป็นจั่งใดก็ลองไปเบิ่ง หาเทื่อมันแตกโป้งป้างมาเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ เพราะว่าหลุดไปแล้วงวดหนึ่ง ถ้าหลุดไปแล้วก็อาจจะเข้าก็ได้เนาะ ชุดสามตัวเพิ่นนี่ แตกโป้งป้างมาเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาก็ลองเอาไปจัดเบิ่งค่ะ แคปหน้าจอ คือสิเห็นหมดซุคนแล้วล่ะ บาดที่นี่ ส่วนเลขพ่อจอยเด้อค่ะ เพิ่นก็ได้มาแค่ เพิ่นให้มาแค่ตัวเดียวซะก่อนค่ะ เพิ่นให้วิ่ง บ่แม่นวิ่งดอก เพิ่นให้มา 7 ตัวเดียว แต่ว่าจักสิเป็นบนเป็นล่าง แล้วคันเพิ่นไปนอนอีก คันเพิ่นได้ฝันอีก จั่งค่อยสิไปตามให้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก่อนวันหวยออก เดี๋ยวแอดไปแน่นอน ว่าพ่อจอยเพิ่นสิได้ตัวใดค่ะ ถ้าเบิ่งคลิปก็แล้วกัน สองมื้อสามมื้อนี่ละ เร็วๆ นี่ล่ะ จั่งใดก็ต้องฟ้าวไปล่ะ เพราะว่ามื้อนี้วันที่เท่าใดแล้วล่ะ วันที่ 12 แล้วเนาะ เหลืออีกบ่กี่มื้อ ก็สิฮู้ผลกันแล้ว จะได้ลุ้นกันแล้ว อีกประมาณ ถ้าว่าแม่นมื้ออื่นก็อาจจะเป็นมื้อฮือเด้อค่ะ ของพ่อจ่อยก็ได้ คุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็ว่าถ้าติดตามอยู่ ถ้ารออยู่ เพราะว่าตัวเลขของเพิ่นก็มีแค่หางเดียวเนาะค่ะ หางเดียวแตกเลย บ่แตกก็คือหลุดเท่านั้นล่ะ มีสองอย่างค่ะ บ่ออกตัวนี้ก็ออกตัวใหม่ คือเพิ่นว่าหั่นล่ะ ลองถ้าลุ้นถ้าติดตามเบิ่ง แต่เลขพญานาคก็เด็ดอยู่หั่นล่ะ มีสองอันนี่ล่ะ รอเลขพ่อจ่อย เลขพญานาคชุดสามตัวก็มาแล้ว สองตัวสามตัวมาเบิดแล้ว บัดนี้เหลือเลขของอันน้องชายฝันแม่นเด้อค่ะ บาดนี้ น้องชายฝันแม่น เดี๋ยวแอดก็สิมาเว้าต่อคลิปนี้ล่ะ เดี๋ยวค่อยตอนเย็นๆ เนาะ ค่อยพ้อกันอีกคลิปหนึ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แอดจะขอจบคลิปเท่านี้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ รอพ้อกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ